สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวกับเชฟนกค่ะ และวันนี้นะคะเรามาในเมนูอาหารจานเดียวนะคะ แบบ Healthy Food ค่ะ และหนึ่งในเมนูแนะนำแล้วก็คุณผู้ชมทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ใช้ภาชนะ ในการทำก็คือกระทะใบเดียวค่ะ นั่นก็คือบะหมี่ผักโมเรเฮยะหน้ากุ้งน้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะของบะหมี่ผักโมเรเฮยะหน้ากุ้งน้ำมันหอยนะคะ ก็ประกอบด้วยบะหมี่โมเรเฮยะค่ะ อันนี้มันจะเป็นบะหมี่ก้อนแบบแห้งๆนะคะคุณผู้ชม แพ็คหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 4 ก้อนขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เชฟทำการลวกแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นส่วนผสมของกุ้งน้ำมันหอยนะคะ ก็ประกอบด้วยกุ้งค่ะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ พริกไทยขาวป่นค่ะ น้ำมันหอยค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ผักที่เลือกใช้วันนี้ก็คือเห็ดออเรนจิข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบผักอื่นก็สามารถเปลี่ยนไปชอบเอาผักที่ชอบได้นะคะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บะหมี่โมเรเฮยะนะคะ เราทำการลวกในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกคุณผู้ชม แล้วเราก็มาคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวทิ้งไว้ก่อนนะคะ ระหว่างที่รอกุ้งน้ำมันหอย เหมือนเราทำบะหมี่ที่บ้านนะคะ นี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอเนี่ยมันเหมือนเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหม ก็ใกล้เคียงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆก็คือทำจากบะหมี่ตัวนี้มันทำจากแป้งสาลีนะคะ แล้วก็เขามี การผสมตัวผักที่ชื่อว่าผักโมเรเฮยะเนี่ยมันเป็นคล้ายๆถั่วงอกญี่ปุ่นเนาะ ผสมไปด้วยแล้วก็ทำออกมาเป็นเส้นบะหมี่แล้วก็อบแห้งนะคะเอามาขายค่ะ ที่เชฟทำเป็นโมเรเฮยะคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกุ้งน้ำมันหอยที่จะมาราดกันค่ะ คุณผู้ชมคะเราเริ่มจากตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากระเทียมลงไปเจียวค่ะ คุณผู้ชมตามด้วยกุ้งนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะคุณผู้ชม นี่จะเติมซุปลงไปนิดนึงนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะคุณผู้ชม ปรุงรสด้วยพริกไทยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสถั่วเหลือง ถ้าเกิดเห็นว่ามันน้ำซุปมันน้อยไปนิดนะคะเติมน้ำซุปลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเอาไปราดบนบะหมี่กันสักครู่กลับมาชมกันค่ะ กุ้งน้ำมันหอยนะคะก็สุกแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราเคี่ยวซอสจนงวดนะคะ จับตักราดลงบน โมเรเฮยะเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ซอสที่งวดแล้วนะคะเขาก็จะไปเข้ากับตัว บะหมี่นะคะ จากนั้นเราตกแต่งค่ะด้วยต้นหอมค่ะที่เชฟซอยไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบะหมี่ผักโมเรเฮยะราดซอสกุ้งน้ำมันหอยนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ